บ๊ายบายดวงอาทิตย์ ถ้าไม่ติดยุงชุมนะนอนในเรืออะไรเนี่ย ถ้ายุงทะเลไม่ดุนะ นอนในเรือได้เลยลมเย็นเลยครับ แต่ว่า ยุงทะเลมันดุมาก สู้ไม่ไหวแน่นอน เพราะฉะนั้น พายเรือกลับบ้านดีกว่า อาบน้ำเพราะว่าเดี๋ยวมืดแล้วมันเริ่มจะมาแล้วทั้งลิ้นทั้งยุงเลย ลิ้นและยุง คู่กับ ชายทะเล